กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวสายไหมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนว่ายังอยู่กับบางเขนอยู่นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมก็คือคนบ้านเดียวกับท่านนี่แหละถ้าคนอายุสูงอายุหน่อยก็คงจะจำกันได้นะครับ วันนี้ได้กลับมาที่บ้านเดิมมีความอบอุ่นมากครับที่เห็นพ่อแม่พี่น้องได้ขอบคุณครับ ได้ได้มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะถามพี่น้องจริงๆนะครับว่าเมื่อกี้นี้คุณโอ๊คพานทองแท้เดินเข้ามาทุกคนตื่นเต้นแล้วทุกคนเข้าไปให้การต้อนรับนี่ถามจริงๆว่าท่านคิดถึงนายกทักษิณใช่ไหมครับ แล้วคุณ แล้วท่านรักยิ่งรักไหมครับ แล้วท่านอยากเปลี่ยนรัฐบาลเก่านี้ไหมครับ <laughs> ผมก็คงไม่ต้องปราศัยแล้วล่ะพูดแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว แต่ยังไงก็ตามก็คงต้องมาคุยกันถึงเรื่องหลักการเหตุผลแล้วก็นโยบายต่างๆนะครับ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐประหารได้ทำการรัฐประหารขับไล่นายกทักษิณซึ่งอยู่นอกประเทศไม่ให้กลับประเทศ เป็นเวลาสี่ปีกับแปดเดือนแล้วเนี่ย ผมถามพี่น้องเถอะครับว่า ท่านมีความสุขดีอยู่หรือ เงินในกระเป๋าอู้ฟู่อยู่หรือหรือเปล่าครับ ไข่มันถูกไหม <laughs> โคตรแพงเลยเออนะฮะแถมยังชั่งกิโลอีกต่างหากใช่ไหมครับ น้ำมันปาล์มเป็นไงเกิดมาไม่เคยเห็นต้องเข้าคิวซื้อต่อยกันด้วยเนี่ยเคยมีรัฐบาลไหนทำอย่างนี้ไหมครับ หมูเนื้อแดงเดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่พี่น้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วยังไม่พอครับเมื่อวานนี้เมียผมไปซื้อมะเขือเทศบ่นเป็นสองกระบุงเลยมามาบ่นกับผมนะ บอกมะเขือเทศบ้าอะไรกันวะตอนนี้กิโลละแปดสิบบาทใช่ไหมพี่น้องครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าครับ เงินเฟ้อถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อตามหลักสากลแล้วเนี่ยถ้าบริหารดีๆเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ แล้วอัตราเงินเฟ้อเรื่องเกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคบริโภคคือสินค้ากินสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ทุกวันเนี่ย มันเฟ้อสูงขึ้นไปถึง สิบห้า ถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับนี่คือฝีมือของรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เรื่องไข่เนี่ย ไม่ใช่พูดเล่นๆนะ ผมจะบอกให้ฟังประวัติศาสตร์ครับวันนี้เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า วันนี้เป็นวันสำคัญท่านพี่น้องจำได้ไหมครับ ประกาศคณะราษฎรได้บอกไว้ชัดเจนครับในวันนี้ บอกว่า คณะราษฎรมีเจตจำนงที่จะทำให้บ้านเมืองนี้ อำนาจสูงสุด ต้องเป็นของราษฎร ชาวสยามซึ่งแต่ก่อนนี้เป็นชาวชาวสยามนะครับ เจ็ดสิบเก้าปีแล้ว ประชาธิปไตยบ้านเมืองเราก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น วันที่สามเนี่ยก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องเป็นคนกำหนดทิศทางของระบอบประชาธิปไตยที่จะก้าวหน้าต่อไป สิ่งแรกที่ผมจะบอกกับท่านก็คือเรื่องของข้าวยากหมากแพง น้ำมันแพงแต่ค่าแรงถูก เมื่อวานนี้อภิสิทธิ์พยายามจะโน้มน้าวเปลี่ยนแปลงสร้างกระแสยึดหน้า หนังสือพิมพ์สื่อต่างๆ ไปเรื่องเผาบ้านเผาเมือง ผมถามหน่อยที่พี่พ่อแม่พี่น้องครับเรื่องเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วยนะ แต่ระหว่างเรื่องเผาบ้านเผาเมืองกับเรื่องปากท้องเศรษฐกิจข้าวของแพงเนี่ยท่านจะเอาอันไหนครับ เราต้องการให้รัฐบาลเนี่ยแก้ไขเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่แม่งไม่สนใจเลย มันสนใจแต่คนเผาบ้านเผาเมือง แล้วจริงๆอ่ะอ้าวพูดเองนะ <laughs> นะฮะ คนนี้เขาบอกว่ามันเผาเองว่างั้นนะฮะผมไม่ได้พูดเองนะ แต่เห็นไหมครับว่าเขาบิดเบือน เรื่องของกระแส เพราะเขาแพ้เรื่องเศรษฐกิจอย่างสิ้นเชิงพี่น้องครับ เรื่องไข่เนี่ยนะไม่ใช่เรื่องเล่นพรรคประชาธิปัตย์แพ้เรื่องไข่มาตลอดเลย ผมเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเมื่อปี เก้าสิบ แปดพฤศจิกายน เก้าสิบ จอมพลป.พิบูลสงคราม ปฏิวัติร่วมกับนายควงอภัยวงศ์แล้วก็ให้นายควงอภัยวงศ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับขึ้นเป็นรัฐบาล เป็นอยู่ได้แค่หกเดือนนายพิสิทธิ์ยังปีเป็นสองปีกว่านะนายควงนี่เป็นได้แค่หกเดือนเท่านั้นน่ะไข่แพงพี่น้องไข่แพง นะเมื่อปี เก้าสิบ น่ะ นายทหารพันเอกสามคนก็เลยเดินไปที่บ้านนายควงแล้วบอกว่าท่านท่านหกเดือนพอแล้วลาออกได้แล้วนายควงถามว่าทำไมอ่ะก็ไข่มันแพงอ่ะ ที่สุดนายควงก็เลยต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะแพ้เรื่องไข่ครับพี่น้องครับ นี่คือประวัติศาสตร์จริงๆดังนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย เวทีการเมืองและสื่อหนังสือพิมพ์เขาจึงใช้ไข่เป็น indicator เป็นตัวชี้วัดเรื่องของความสามารถในการบริหารด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยมาใช่ไหมครับพี่น้องครับ มันจึงมีคำพังเพยว่าไข่ในชวนเนี่ยมาถึงยุคสองแพงกว่าไข่บรรหารจริงไหม ไข่ในชวนสองเนี่ยก็แพงกว่าในไข่ในชวลิตด้วยใช่ไม่ใช่จำได้ไหมพี่น้อง มาถึงไข่อภิสิทธิ์ มันก็แพงกว่าอีกโคตรแพงอีกนะฮะแล้วมีหนำซ้ำจ้างหกสิบเก้าล้านมาแก้ไขวิกฤตไข่โดยให้ชั่งกิโลไข่ขาย ปัญญาอ่อนเหรอเออ <laughs> ผมไม่ได้พูดนะพวกคุณพูดกันดีแล้วนะ <laughs> อีกทีก็กินแกบแล้วน้องนี้เขาบอกนะครับ นักศึกษาเนี่ย เพราะนั้นจะชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจได้จริงๆเลยนะครับดีแต่การพูดแก้ตัวไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองที่เป็นวิกฤตของบ้านเมืองที่ผมอยากจะนำมากราบเรียนก็คือ เรื่องของการกู้ นกเขาที่ทำเนียบ มันชอบขันครับว่ากู้ กู้ กู้ แล้วมันก็ลงท้ายว่า กู้มาโกง โครงการต่างๆที่กู้มาเนี่ยนะครับสองปีครึ่ง นายอภิสิทธิ์ได้ชนะนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ตั้ง ตั้งแต่ปฏิวัติมาเนี่ยนะครับสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมีนายกยี่สิบเจ็ดคนคุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่ยี่สิบเจ็ด คนที่หนึ่งถึงคนที่ยี่สิบหกครับเอาตัวเลขมาดูแล้วทั้งยี่สิบหกคน กู้รวมกันได้แปดแสนล้านบาทครับ แต่นายอภิสิทธิ์คนเดียว ฟาดกู้ไป หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทครับ มากกว่าเกือบสองเท่าตัวพี่น้องครับ นี่คือความจริงนะครับนี่คือความจริงที่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนเนี่ยจะชิบหายไหมถามกันตรงๆเถอะ ได้กินแกบแน่ๆเลยคนนี้ <laughs> นะฮะ สรุปแล้วคนที่นั่งอยู่ในนี้ทุกคนคนไทยทั้งหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยแบกรับภาระหนี้คนละ เจ็ดหมื่น บาทพี่น้องครับ ข้างหน้านี่ก็ เจ็ดหมื่น ข้างขวาก็ เจ็ดหมื่น ซ้ายก็ เจ็ดหมื่น หลบอยู่ข้างหลังนั่นก็ เจ็ดหมื่น นะพี่น้องครับอูแวะมาวันแรกก็โดน เจ็ดหมื่น แล้ว เขายังมีหน้าติดโปสเตอร์อีกบอกว่าขอโอกาสเดินหน้าต่อไปก็แปลว่าจะกู้ต่อใช่ไหมพี่น้องครับ ถ้ามันอยู่ต่ออีกสี่ปีเนี่ยก็ต้องเอาสองเท่าจากสองปีเป็นสี่ปีเนี่ยบวกเข้าไปอีกใช่ไหมรวมออกมาแล้วเนี่ยจะต้องท่านจะต้องแบกรับหนี้จากเจ็ดหมื่นเจ็ดเจ็ดหมื่นบาทต่อหัวนี่นะเฉลี่ยแล้วคูณเข้าไปอีกก็กลายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อหัวต่อคนเอาไหมพี่น้อง นะครับนี่คือสิ่งที่เปรียบเทียบอย่างชัดเจนว่าการคิดแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ยมันแก้ไม่ถูกทาง แต่ว่าปรมาจารย์ของเขาคือคุณชวนท่านจำได้ไหมประวัติเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วตั้งแต่ปีสี่ สี่สอง สี่สามเนี่ย คุณชวนเองก็กู้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ มา สี่แสนล้านครับพี่น้องครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะใช้ยังไง ผลที่สุดแล้วคนใช้คือใครครับ ทักษิณ ขึ้นมาสองปีใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้หมดก่อนกำหนดถึงสองปีเต็มๆนี่คือความจริงใช่ไหมพี่น้องครับ วันนี้ประวัติศาสตร์กำลังจะมาซ้ำรอยเก่านั่นก็คืออภิสิทธิ์กู้แล้วยิ่งลักษณ์จะเป็นคนใช้ครับพี่น้องครับ คนตระกูลชินวัตรมีแต่ใช้หนี้ให้เขาแทนเขานะครับตั้งสมัย ทักษิณชินวัตรและต่อมาถ้าที่ท่านเลือกคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ต้องมาแบกรับภาระใช้หนี้ให้อภิสิทธิ์อีกใช่ไหมพี่น้องครับ แล้วท่านเชื่อไหมว่าเขาสามารถจะใช้หนี้ได้ ด้วยสติปัญญาด้วยประสบการณ์และก็ด้วยการให้คำแนะนำนะฮะจากผู้มีประสบการณ์ต่างๆที่ปรึกษาที่สำคัญสำคัญพวกเราก็เชื่อนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าเราเดินหน้าตามที่อภิสิทธิ์บอกไปขอโอกาสเดินหน้าเพื่อประชาชนต่อไปก็มึงเอ้ยเป็นหนี้กันสองแสนหนึ่งอะต่อหัวนะอ่วมไปเลยไหมล่ะ เอาไหมไปถามเขาสิจัดให้อย่างเงี้ยจัดเต็มเต็มเลยสองแสนหนึ่งเนี่ยเอาไม่เอา นะฮะ เรื่องการโกงเนี่ย มีอีกอันหนึ่งที่จะบอก ก่อนที่อภิสิทธิ์จะยุบสภาครม.ประชุมตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนครับสิบกว่าชั่วโมงพี่น้องครับ ออกข่าวท่าทางเหมือนขยันจังเลย มีเรื่องอนุมัติเกือบสองร้อยเรื่องพี่น้องครับ เฉลี่ยแล้วหนึ่งเรื่องต่อสามนาที แต่เงินน่ะ ฟาดไปสองแสนล้านพี่น้องครับ ต้องก่อหนี้ผูกพันไปอีกห้าปีมั่งเจ็ดปีมั่งทั้งซื้อเครื่องบินทั้งซื้ออะไรสารพัดอย่างไปหมดเลย จะชิบหายไหมเนี่ยพวกเราอะ เพราะว่าถ้าหากเขาให้เขากลับมาบริหารประเทศสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องกู้เข้ามาใช้อีกใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่าไม่แปลกอะไรหรอกสมัยคุณสุจินดาเคยว่าคุณบรรหารว่าบุฟเฟ่คาบิเนต หรือรัฐบาลครม.แดกด่วน วันนี้ผมยืมคำของ พลเอกสุจินดามาว่ารัฐบาลชุดนี้เมื่อประชุมครม.ครั้งสุดท้ายมันก็แดกด่วนพอกันละพี่น้องเอ้ย แล้วมากลบเรื่องกับเกี่ยวกับเผาบ้านเผาเมืองปัดโธ่เอ้ย ไม่รู้ใครยิงด้วยซ้ำไปนะนะและมันยังมาโทษเราอีกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแดกด่วนของมันเนี่ยมันไม่พูดถึงเลยสักคำหนึ่งอะพี่น้องครับ เพราะนั้นจะไม่แปลกอะไรหรอกที่ระยะหรืออีกอาทิตย์หนึ่งจะเลือกตั้งเนี่ย เงินมันจะไหลออกมานะ ที่สายไหมก็ได้ข่าวนะครับ ถามกำนันมนัสอ่ะแกสบายดีอยู่เหรอ ฝากถามไปด้วยนะบอกว่าผู้อำนวยการเขตบางเขนจารุพงศ์ฝากถามมาหากำนันมนัสว่าสบายดีเหรอ นะเพราะมันไหลไปแถวๆนั้นแหละ นะครับแถวนี้ก็ไหลเหรอ ไหลนะครับ เขาเรียกว่าปลาเนี่ยนะ กินเหยื่อ แต่ปลาไม่ยอมกินเบ็ดครับ หมายความว่าให้ ก็รับไว้เถอะ แล้วไปฝากไว้ที่พระประธานนะที่ในบ้านนั่นแหละไปฝากไว้พระประธานนั่นแหละ ไม่บาปแล้วเพราะเราฝากพระประธานไว้ นะครับ แต่อย่าไปกินเบ็ดหมายความว่าเรารับแล้วเราไปกาให้เขากลัวบาปเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรากาให้เขาเนี่ยเราน่ะจะชิบหายมากกว่าเดิมอีกด้วยพี่น้องครับเพราะว่าเขากู้มาแล้วเขาก็มาจ่ายให้เราแล้วเขาจะกลับไปโกงอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ วิกฤตข้อต่อไปที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องก็คือเรื่องของคนที่ เป็นถึง นายกรัฐมนตรี อดีตเคยเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน พูดอภิปรายในสภาเมื่อวันที่เก้าตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรณีที่พันธมิตรไปปิดล้อม คณะรัฐมนตรีของนายกสมชายเมื่อวันที่เจ็ดตุลาที่จะต้องแถลงนโยบาย คือนายกสมชายเป็นนายกภายในสิบห้าวันรัฐบาลต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้ได้ถ้าไม่แถลงภายในสิบห้าวันถือว่าโมฆะเป็นรัฐบาลไม่ได้ พันธมิตรรู้จุดอ่อนตรงนี้จึงได้ปิดล้อมรัฐสภาเอาไว้ไม่ให้นายกสมชายแถลง นโยบายต่อ รัฐสภาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ขัดต่อหลักการประชาธิปไตยและกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างสิ้นเชิงคือไม่ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ปิดล้อมรัฐบาลไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องฝ่าวงล้อมเข้าไปแล้วก็เกิดมีน้องโบตายคนหนึ่ง จำได้ไหม น้องโบที่ใครล่ะ ไป เป็นประธานน่ะ จุดศพอ่ะ จำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วอภิสิทธิ์ก็ออกมาแถลงเมื่อวันที่เก้าตุลาสองหน้าด้านอยู่ได้ในขณะที่มีประชาชนบาดเจ็บ แล้วก็ตายจะเป็นคนเดียวก็ตาม รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยมาจากประชาชนต้องมีสำนึกรับผิดชอบจะต้องลาออกจากตำแหน่ง นี่คือคำพูดนายอภิสิทธิ์เมื่อวันที่เก้าตุลาห้าหนึ่งไปจดดูไปดูรายงานการประชุมได้ แต่เมื่อวานนี้อภิอภิสิทธิ์ด้วยสุเทพด้วย มันพูดที่ราชประสงค์ผมจะอ้วกแตกตาย มันบอกว่าคนตายเก้าสิบเอ็ดคนน่ะอภิสิทธิ์น่ะเดือดร้อนร้องห่มร้องไห้แต่จำเป็นต้องเสียสละพี่น้องยอมให้เราพวกประชาชนกล่าวหาว่าฆ่าประชาชนแต่ว่ากูไม่ออก ยังไงกูก็ไม่ออก นะไม่ออกมาปีกว่าปีสองเดือนสามเดือนนี่แหละ ถามว่าอย่างนี้แปลว่าตอนที่อภิปรายพูดอย่างหนึ่งใช่ไหมตอนเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน พอมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันบอกว่าเหมือนเสียสัตย์เพื่อชาติอ่ะคือบอกว่ากูหน้าด้านเพื่อชาติได้ ไม่ยอมออก แล้วยังมีหน้าด้านมาพูดเอาบุญเอาคุณอีก คือวันเมื่อวานเนี่ย ที่ราชประสงค์นะโดยนายสุเทพวงศ์กำแพงในสุเทพเทือกสุบรรณผมก็จะพูดถึงองค์กำแพงไปแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยผมก็เคยเจอหน้าเขานะ เขาจึงได้ยกชูป้ายครั้งแรกเลยที่นายอภิสิทธิ์ไปที่ไทรอัมหรือไงเนี่ยเขาทนไม่ได้เขายกมาดีแต่พูด ยกขึ้นมาเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ยทั้งแผ่นดินบอกเฮ้ยใช่ว่ะแม่งดีแต่พูดจริงๆเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาไปไหนมันก็มีป้ายยกหมดดีแต่พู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 ดใช่ไหมพี่น้อง แล้วพรรคเพื่อไทยไปส่งเสริมให้พูดที่ไหนไม่ได้ส่งเสริมเลย นะครับแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนด้วยแค่มองห่างๆเท่านั้นเอง นะ นี่คือความจริงเราใช้ใครไม่ได้หรอกที่จะไปให้เขายกป้ายอย่างนั้นน่ะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด ก็เหมือนสมัยนายชวนเนี่ย คุณรู้จักนายชวน จากคำพูดว่าอะไรชวนเชื่องช้าใช่ไหม ยังไม่ได้รับรายงาน นะเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นไปตามหลักการคือไม่มีคำตอบที่แท้จริงเลยเวลาบริหารราชการแกจึงเป็นปลัดประเทศไง นะคือเป็นเหมือนข้าราชการประจำ ดังนั้นเนี่ยการที่นายอภิสิทธิ์เนี่ยถูกขนานนาม วันนี้นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออภิสิทธิ์ เวลาพูดถึงเขาทุกคนจะจำได้ว่าอ๋อนายกรัฐมนตรีคนที่ดีแต่พูดไงเล่า แล้วจะติดตัวไปจนตายใช่ไหมพี่น้องครับ นี่คือเหตุผลวิกฤตอีกข้อหนึ่งที่คนที่เป็นผู้ใหญ่ระดับนายกรัฐมนตรีระดับที่เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านแล้วอภิปรายในสภาอย่างหนึ่งพอตัวมาเป็นนายกรัฐมนตรีกลับ หน้ามือเป็นหลังตีนเลยอย่างเงี้ย มันมันเสื่อมเสียนะ มันทำให้ความน่าเชื่อถือต่างๆมันไปไม่รอดดังนั้นจึงเกิดวิกฤตเหล่านี้ตามมาแล้วมันมีผลยังไงครับ มันมีผลต่อนานาอารยประเทศเวลานายอภิสิทธิ์ไป พูดไปพบปะผู้คนผู้นำระหว่างประเทศต่างๆเขารู้หมด เขาจึงมีความรู้สึกเฉยๆแล้วไม่ได้สนใจและไม่ได้ให้เกียรติเท่าที่ควรจะเป็นดังนั้นสถานภาพประเทศไทยในวันนี้ในเวทีอาเซียนก็ดีในเวทีเวทีประเทศต่างๆก็ดีเนี่ยค่อนข้างจะไม่รับการยอมรับเมื่อเทียบกับสมัยที่นายก ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมพี่น้องครับ จะเห็นได้ว่าการประชุมเอเปกสมัยที่เราเป็นเจ้าภาพนี้ได้รับการยอมรับแม้กระทั่ง อาคิโน่เนี่ยนะครับยังยอมรับเลยว่า นายกทักษิณสามารถฟื้นเศรษฐกิจบ้านเมืองได้เร็วมากจนกระทั่งเขาเชิญไปอภิปรายในหลายที่ไม่ว่าจะอินโดนีเซียก็ดีประเทศฟิลิปปินส์ก็ดีเขายกย่องเราว่าเรามีความรู้ความสามารถแม้กระทั่งลีกวนยูเองก็ยังจับตามองทักษิณว่าคนคนนี้แหละนะจะเป็นบุคคลสำคัญที่น่ากลัวมากคนหนึ่งของอาเซียนแต่เขายกย่องนะไม่ใช่เป็นน่ากลัวในลักษณะที่ไม่ดีแต่เป็นบุคคลที่จะพลิกฟื้นนำประเทศในอาเซียนให้ก้าวหน้าต่อไปได้แต่วันนี้ นายอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นนายกที่ ผู้ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งที่หัวงอกๆเวลานายกอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกเขาบอกว่าประเทศไทยโชคดี ที่มีอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี จำได้ไหมพี่น้อง แล้วเป็นยังไงล่ะโชคดีอ่ะนะฮะไข่เป็นไงนะยังไม่พอ คุณอภิสิทธิ์ได้ทำสนามการค้าให้เป็นสนามรบเรียบร้อยไปแล้วที่เขมรครับพี่น้องครับ ที่พม่า เขาปิดชายแดนมาสิบเดือนแล้วที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับผมไปมาเมื่อสองเดือนที่แล้วคราวที่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วคือแปดเดือนบวกนี้อีกสองเดือนเป็นสิบเดือนแล้ว พม่าปิดด่านมาสิบเดือนแล้ว ภาษีที่เก็บได้วันละร้อยล้าน เดือนหนึ่งเนี่ยก็ สามพัน ล้านสิบเดือนก็ สามหมื่น ล้านพี่น้องครับหายวับไปกับตาหมดเลย แล้วมันอยู่เฉยไม่ได้สนใจที่จะไปคุยเจรจากับพม่าแต่อย่างใดทั้งสิ้นมัวแต่มากัดกับเขมรอยู่นี่แหละ นะ แล้วเสร็จแล้วยังไม่พอเนี่ยท่านคิดดูเมื่อสมัยที่นายชวนเป็นนายกรัฐมนตรีก็เคยทะเลาะกับพม่าถึงขั้นยิงปืนใส่กันแล้วพม่ายิงปืนใหญ่ตกลงมาที่อำเภอแม่สายตอนนั้นปิดด่านด้วยมีคนไทยตายหนึ่งคนก่อนที่จะหมดสมัยนายกชวน พอถึงสมัยนายกทักษิณก็ใช้โทรศัพท์และบินไปเจรจาจนที่สุดก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ประชาธิปัตย์ขึ้นมา จะมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านเสมอเสมอครับพี่น้องครับ แทนที่จะเปิดไมตรีต่อเขา ก็กลับทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณณัฐวุฒิพูดเสมอผมจำได้เวลาไปปราศัย เขาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ขอเดินหน้าต่อไปณัฐวุฒิถามว่าแล้วจะเดินหน้าไปเอาพนมเปญมาไว้ในครม.งั้นเหรอพ่อน้องแม่แม่พี่น้องครับ มันหมดสมัยแล้วนะฮะมันต้องอยู่กันเป็นพี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านกันแล้วก็ค้าขายร่วมกันนะ อีกข้อหนึ่งที่เป็นวิกฤตที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งนอกจากวิกฤตในเรื่องเกี่ยวกับสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือการสร้างวิกฤตความกลัว วิกฤตของความอึมครึม วิกฤตของข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือน เมื่อสองวันเนี่ยที่เขตบางกะปิเมื่อวันเสาร์อ่ะ เขตบางกะปิเนี่ยเขตในพรรคดีหารเนี่ย จับซีดีกับจับ ใบปลิวต่างๆได้ จากวินมอเตอร์ไซค์สองคนไปแจกตามแฟลตต่างๆจับมาได้สารภาพครับว่าไปเอาซีดีเนี่ยมาจากสำนักงานสาขาของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นลูกของนายบัญญัติบรรทัดฐานครับพี่น้องครับ ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีและส่งฟ้องศาลไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือวันเสาร์ พอวันจันทร์พี่น้องที่ธนบุรี คุณอเนกภูตังคบดี จับคนกำลังแจกทั้งแผ่น ซีดีแล้วก็ทั้งใบ เอ่อเหมือนหนังสือพิมพ์ฮะจำลองออกมา ให้ร้ายป้ายสี ทักษิณชินวัตรพรรคเพื่อไทยทุกอย่างหมดเลยอยู่ในนั้นหมด ท่านรู้ไหมว่าเขาขนมา หกรถตู้ฮะ อ่ะห้าห้ารถตู้ห้ารถตู้ หนีไปได้ทันสองรถตู้ จำเบอร์หมายเลขได้หนึ่งคัน อีกสามคันหนีไม่ทัน จับมาได้ เปิดดูในนั้น มีซีดีกว่าสี่ห้าพันแผ่น มีหนังสือเนี่ยประมาณเกือบหมื่นกว่าฉบับด้วยกันมีรูปถ่ายครบถ้วนขณะนี้ดำเนินคดีอยู่ที่สน.ทางบุพา อะไรนะ บุพารามนะฮะผมก็ไป คดีก็คงจะต้องส่งฟ้องศาลต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ นี่เป็นการให้ร้ายป้ายสีกันนะอย่างชนิดที่ว่าเป็นความชำนาญของพรรคเก่าแก่พรรคหนึ่งที่ทำมาอย่างนี้โดยตลอดพอใกล้จะเลือกตั้งจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเสมอแล้วก็ตอนเนี้ย พรรคเนี้ย กำลังโจมตีพรรคเพื่อไทยซึ่งในฐานะที่ผมเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยด้วยหัวข้อประเด็นสำคัญสำคัญอยู่สามประเด็นด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือกล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เสื้อแดงเนี่ยเผาบ้านเผาเมือง แล้วก็เอาซีดงซีดีออกมาแสดง ถามพี่น้องเถอะครับว่าพี่น้องเชื่อไหมว่าการเผาเนี่ยมันเกิดจากฝีมือคนเสื้อแดงจริงๆนะถามกันจริงๆนะครับ พวกท่านที่เคยไปร่วมกันอยู่ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเขาพูดไปจนปากแหกไปเลยก็ไม่มีคนเชื่อเขานะฮะ ข้อที่สองเขากล่าวร้ายป้ายสีเสมอว่าจะมีการให้นิรโทษกรรมกับคุณทักษิณชินวัตร ข้อที่สามก็คือการกล่าวให้ร้ายป้ายสีกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกล่าวหาว่ามีคดีซุกหุ้นต่างๆดังนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยจึงได้ประกาศ แถลงการวันนี้ผมในฐานะเลขาธิการพรรคจึงขออ่านให้ฟังณที่นี้เลยเป็นแถลงการพรรคเพื่อไทยกรณีการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์ที่สี่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เปิดปราศัยที่สี่แยกราชประสงค์ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผู้อภิปรายได้กล่าวหาพรรคเพื่อไทยด้วยความเท็จ ซึ่งการใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยอาจทำให้สาธารณชนเข้าใจผิด พรรคเพื่อไทยจึงขอแถลงดังนี้ หนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ใส่ร้ายว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่จะนิรโทษกรรมพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และจะเอาเงินสี่หมื่นหกพันล้านบาทคืนให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ จงใจใส่ร้ายด้วยความเท็จ จงใจใส่ร้ายด้วยความเท็จไปบอกมาด้วยนะ ว่าแถลงการพรรคประชาเพื่อไทยบอกว่าคุณจงใจใส่ร้ายด้วยความเท็จครับ พรรคเพื่อไทยขอเรียนว่าพรรคไม่เคยมีนโยบายเช่นนั้นเลย สอง พรรคเพื่อไทย เป็นสถาบันทางการเมืองที่มีหน้าที่ที่ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศ จะไม่ทำงานให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่โดยยึดมั่นในกฎหมายหลักนิติธรรมและความเสมอภาค สาม พรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นที่จะรณรงค์หาเสียงอย่างสร้างสรรค์ โดยการนำเสนอนโยบาย และทางออกให้กับคนไทยและประเทศไทยต่อไปพรรคเพื่อไทย ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กราบเรียนให้พี่น้องทราบโดยทั่วกันด้วยนะครับ สุดท้าย ผมขอฝากกับพี่น้องว่าในฐานะผมเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน ค่าแรงสามร้อยบาทขั้นต่ำทำได้แน่นอนแล้วเราจะทำทันทีครับ ทั้งนี้เพื่อยืนยันในนโยบาย เด็กที่จบมาจากปริญญาตรีเงินเดือนขั้นต่ำเราจะประกันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินกองทุนหมู่บ้านการพักชำระหนี้ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นโครงการเศรษฐกิจที่ลงไปสู่รากหญ้าเพื่อให้รากหญ้าฟื้นก่อนเมื่อรากหญ้าฟื้นแล้วเศรษฐกิจมันก็จะหมุนเวียนต่อไปได้นะครับก็ขอยืนยันเรื่องนโยบายเหล่านี้ สุดท้ายเลยของสุดท้าย พี่น้องทราบไหมครับว่าคนไทยเบื่อหน่ายและอยากจะเปลี่ยนรัฐบาลใช่ไหมครับพี่น้องครับ การเปลี่ยนครั้งนี้ท่านกำลังจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ ถ้าท่านกาหมายเลขหนึ่งท่านจะได้คุณปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยครับ และเป็นคนที่สิบหกของโลกนี้ นะครับ ท่านจะเป็นคนที่ปั้นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยภูมิใจไหมครับ กลับไปบอกพี่น้องนะครับว่าเฮ้ยเรามาช่วยปั้นนายกหญิงกันเถอะ พลังสตรีพลังของผู้คนที่มีความรักความยุติธรรมต้องการประชาธิปไตยจะเทคะแนนให้กับเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมต้องถือโอกาสนี้กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับและในฐานะที่เคยเป็นผู้อำนวยการเขตบางเขนที่นี่ผมยืนยันได้เลยครับว่าคุณอนุดิษฐ์เนี่ยผมเห็นมาแต่ตั้งแต่สมัยผมเนี่ยเป็นผู้ที่ ดูแลสนับสนุนท่าน สุดารัตน์ตอนที่เป็น ลงสสครั้งแรกในเขตบางเขนพี่น้องจำได้ไหมครับใครอยู่สมัยแรกคุณสุดารัตน์เคยเป็นสสครั้งแรกที่บางเขนนะครับก่อนจะไปอยู่บางกะปิ ผมคิดว่าคุณอนุดิษฐ์เนี่ยก็คือทายาทคนหนึ่งของคุณสุดารัตน์ครับเป็นมือขวาคุณสุดารัตน์ด้วยเพราะนั้นก็อยากฝากพี่น้องว่าเรายืนยันว่าคนคนนี้มีคุณภาพครับแก้วจริงๆครับพี่น้องครับผมขอฝากด้วยนะครับทั้งคนและพรรคครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับ นี่คือเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับท่านอดีตปลัดกระทรวงแรงงานจารุพงศ์เรืองสุวรรณครับพี่น้องครับ เอาละครับเรียนเชิญเลยครับบรรดาแม่ๆแฟนคลับนะครับต้องการมอบมาลัยดอกไม้ผมเรียนเลยนะครับ เอาละฮะขยับเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะครับพี่น้องครับ